สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพครับวันนี้แอดมิน Thai Military นะครับก็จะมาพูดถึงการจัดหา ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ใหม่ของไทยนะครับซึ่งเราก็จะจัดหาในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับซึ่งก็อีก สอง ปีข้างหน้าเนาะ สำหรับเครื่องบินรุ่นนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องบินลำเลียงซึ่งเราก็ได้ใช้งานมายาวนานกว่า สี่สิบ ปีแล้วนะครับแล้วก็เครื่องบางเครื่องเนี่ยก็มีความจำเป็นต้องปลดประจำการไปเนาะและที่จะจัดหาใหม่ระยะที่หนึ่งนะครับก็จะมีจำนวนสี่เครื่องเดี๋ยววันนี้แอดมินนะครับก็จะมาพูดถึงว่าเราจะมีตัวเลือกเป็นรุ่นไหนบ้างที่น่าสนใจนะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งแอดมินก็จะมาพูดว่ามันจะมีความเป็นไปได้ไหมที่เราจะจัดหาเครื่องบินแบบ gunship นะครับเพราะว่าตอนนี้กองทัพอากาศของเราไม่มีเครื่องบินแบบ gunship เลยแล้วก็เครื่องบิน gunship เนี่ยมันมีความน่าสนใจแบบไหนใช้ในการรบอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันนะครับ คุณผู้ชมที่เคารพครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะครับภายในงานการแข่งขันการปฏิบัติการทางอากาศยุทธวิธีนะครับประจำปี หกสิบสี่ เนี่ยท่านผู้บัญชาการทหารอากาศครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อทางการทหารอย่างเป็นทางการอย่างไทยอาร์มฟอร์สนะครับว่าจะมีโครงการปรับปรุงห้องนักบินนะครับของ สี่ร้อยสามสิบ เนาะภายในปี หกสิบห้า แล้วก็จะมีการซื้อเครื่องใหม่เข้ามาด้วย ในตรงนี้ท่านก็ให้สัมภาษณ์ว่าจะซื้อเครื่องแบบที่มีความใกล้เคียงกันกับของเก่าเนาะก็เพื่อง่ายต่อการดูแลรักษาการซ่อมแซมนะครับแล้วก็ความคุ้นเคยของนักบินของเราด้วย ถ้ามองจากตรงนี้ก็น่าจะไปลงที่ สี่ร้อยสามสิบ เจ เนาะซึ่งเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของเครื่องบิน สี่ร้อยสามสิบ นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับคุณผู้ชมท่านก็ไม่ได้ระบุว่าจะต้องเป็น สี่ร้อยสามสิบ เจ เนาะดังนั้นเนี่ยแอดมินก็ขอนำเสนอนะครับว่าอาจจะมี หนึ่ง สี่ร้อยสามสิบ เจ นะครับแล้วก็ สอง อาจจะเป็น ซี สองเก้าห้า นะครับของ Airbus เนาะสองรุ่นเนี่ยมีความน่าสนใจอย่างไรนะครับเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามรับชมในรายงานของ Thai Military พร้อมๆกันเลยครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เครื่องบินลำเลียงแบบ สี่ร้อยสามสิบ เจ กันก่อนนะครับโดย สี่ร้อยสามสิบ เจ เนี่ยเป็นเครื่องบินรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของ สี่ร้อยสามสิบ เนาะภายในคอกพิทต่างๆเนี่ยจะมีความสวยงามทันสมัยมากแล้วก็ระบบการบินต่างๆเนี่ยก็จะมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับเจ้าเครื่องนี้นะครับใช้เครื่องยนต์แบบ Rolls-Royce Turboprop ครับจำนวน สี่ เครื่องยนต์สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ หกร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับที่เพดานบินสูงสุด แปดพันห้าร้อยสามสิบสี่ เมตรครับ สามารถบรรทุกน้ำหนักได้ถึง สิบเก้า ตัน โอ้โห คุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าบรรทุกกระสุนสัมภาระ หรือว่าจะเอาไปขนส่งพลร่มต่างๆเนี่ยได้อย่างสบายเลยนะครับ สำหรับ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เจ นะครับ ท่านผู้ชมก็จะมีระยะปฏิบัติการอยู่ที่ สี่พันแปดร้อยยี่สิบแปด กิโลเมตรครับ และล็อตแรกนะครับที่เราจะจัดมา สี่ เครื่องใช่ไหมครับ อ่า อันเนี้ยถ้าแอดมินพูดถึงตัวลำเลียงเนาะ แอดมินก็อยากจะพูดถึงตัวเป็นตัว gunship ด้วยนะครับ เป็นเครื่องบิน gunship มันก็จะมีชื่อว่า เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เจ Ghost Rider นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่น่าสนใจมากเลย เดี๋ยววันนี้แอดมินก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะว่ามันติดตั้งอาวุธอะไรมาบ้าง แล้วก็ระบบอะไรต่างๆที่มีเสริมเข้ามาในตัวนี้นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นเครื่องบินที่น่าสนใจมากๆครับสำหรับเครื่อง เอ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เจ Ghost Rider นะครับ ท่านผู้ชมถ้าเปรียบเทียบแล้วมันก็เป็นเสมือนฐานปืนใหญ่ลอยฟ้านั่นเองครับ ทำไมถึงเป็นฐานปืนใหญ่ลอยฟ้านะครับ เพราะว่าเครื่องพวกนี้มันจะติดตั้งปืนกลนะครับ ปืนกลใหญ่นะครับ ขนาด สามสิบ มิลลิเมตรเนาะ แล้วก็ปืนใหญ่นะครับ ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตร โอ้โห แล้วก็บรรทุกกระสุนมาเต็มลำเลยอ่ะ อืม อันเนี้ยพวกนี้มันจะคอยทำภารกิจตอนกลางคืนนะครับก็คือบินวนเหนือเป้าหมายแล้วก็ยิงตุ้ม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 ลงมาเหมือนที่เราดูในหนังนะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่น่ากลัวมากนะครับ นอกจากปืนใหญ่กลแล้วก็ปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยห้า มิลลิเมตรที่ติดตั้งมานะครับ สำหรับเจ้า ซี หนึ่งร้อยสามสิบ เจ เนี่ยยังได้รับการพัฒนาให้สามารถติดตั้งระเบิด จี บี ยู สามสิบเก้า Small Diameter Bomb นะครับ ซึ่งเป็นระเบิดร่อนใช้งานระยะไกลเนาะ คือช่วงใช้งานนะครับ ท่านผู้ชมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตร ถือว่าสามารถปล่อยได้ไกลจากเป้าหมายมากๆครับ สำหรับลูกจรวดรุ่นนี้นะครับ มันจะมีน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า กิโลกรัมเนาะ หัวรบขนาดใหญ่ เก้าสิบสาม กิโลกรัมเนี่ย โอ้โห ระเบิดบังเกอร์ ระเบิดรถถัง หรือว่าระเบิดอะไรต่างๆเนี่ย ได้อย่างสบายนะครับ และถ้าถามถึงความแม่นยำของระเบิดชนิดนี้นะครับ ก็มีโอกาสผิดพลาดได้เพียงแค่ ห้าถึงแปด เมตรเท่านั้นเอง ถือว่าแม่นยำมากๆนะครับ และการนำวิถีของเขานะครับ ก็จะนำวิถีด้วย จี พี เอส เนาะ แล้วก็ ในรุ่นใหม่เนี่ย ก็จะนำวิถีด้วยอินฟราเรดนะครับ แล้วก็ Semi Active Laser ด้วย ถือว่ามีการผสมผสานนะครับ ทำไมมันถึงมีการนำวิถีด้วยอินฟราเรดนะครับ เพราะว่าการโจมตีเป้าหมายนะครับ ในรุ่นใหม่ๆเนี่ย มันสามารถโจมตีพวกรถยนต์อะไรอย่างนี้ได้ด้วยเนาะ รถยนต์ที่มันเคลื่อนที่นะครับ เพราะว่าถ้านำวิถีด้วย จี พี เอส เนี่ย เมื่อเป้าหมายอยู่นิ่งๆนะครับ มันก็แม่นแหละ แต่ถ้าเป็นเป้าหมายที่มันเคลื่อนที่ได้เนี่ย มันก็จะพลาดเป้าเนาะ มันก็เลยมีวิธีการนำวิถีด้วยอินฟราเรดเข้ามาด้วยนะครับ เรดาร์เนาะ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ย มันก็จะมีการนำวิถีด้วย Semi Active Laser เนาะ ก็จะมีพวก เลเซอร์ชี้เป้าต่างๆนะ เพิ่มความแม่นยำมากขึ้นนั่นเองครับ คุณผู้ชมครับการมาของจรวดร่อนเนี่ยแอดมินคิดว่ามันเป็นการปิดช่องว่างเนาะสำหรับ อา อากาศยานที่มีขนาดใหญ่แล้วก็อุ้ยอ้ายเนาะที่อาจจะตกเป็นเป้าได้ง่ายๆซึ่งถ้าเราสามารถปล่อยอาวุธของเราได้จากระยะไกลเนี่ยความปลอดภัยต่างๆก็จะเพิ่มมากขึ้นครับ สำหรับ ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ที่เป็นเครื่องบินกันชิปนะครับในความคิดของแอดมินเนี่ยคิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับเพราะว่ากองทัพอากาศไทยเราอาจจะไม่ได้ใช้เนาะในด้านของตรงนี้เนาะเพราะว่าหนึ่งมันใช้งบประมาณเยอะนะครับในการขึ้นบินแล้วก็สองดูมันจะเกินความจำเป็นนะครับโดยเราน่าจะเน้นไปที่โดรนติดอาวุธ ยู ซี เอ วี ที่เรากำลังพัฒนาขึ้นมาใช้งานเองนั่นจะเป็นอะไรที่ดูเหมาะสมกว่าครับอ่าแล้วสำหรับคุณผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรครับอยากจะได้เครื่องบินที่เป็นกันชิปหรือเปล่าครับหรือว่าอยากจะได้เครื่องบินลำเลียงที่มาจากค่ายอื่นหรือไม่นะครับยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกแอดมินด้วยเนาะ และสำหรับอีกรุ่นหนึ่งที่มีความน่าสนใจนะครับท่านผู้ชมก็คือรุ่น เอ ซี สองเก้าห้า ของ Airbus นั่นเองครับรุ่นที่เป็นกันชิปนะครับซึ่งรุ่นนี้พม่าก็มีข่าวว่าจัดมือสองของจอร์แดนมานะครับซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีข่าวข่าวความคืบหน้าว่าประสบผลสำเร็จหรือไม่นะครับสำหรับเครื่องบินรุ่นนี้นะครับก็จะเป็น มีแค่สองเครื่องยนต์เนาะแล้วก็การบรรทุกเนี่ยก็อาจจะน้อยจาก สี่ร้อยสามสิบ มาประมาณครึ่งหนึ่งนั่นเองนะครับแต่ว่าจุดเด่นที่สำคัญของเขาเนี่ยแอดมินคิดว่ามันมีความคล่องตัวกว่านะอีกอย่างหนึ่งคือมันยิงปืนใหญ่ได้ยิงปืนกลใหญ่ได้แล้วก็ยังติดตั้งนะครับพวกจรวด Hellfire แล้วก็จรวด สองจุดเจ็ดห้า นิ้วและการบังคับต่างๆภายในของเครื่องบินเนี่ยดูเป็นอะไรที่ทันสมัยแล้วก็น่าสนใจมากๆครับจริงๆแล้วเครื่อง ซี สองเก้าห้า นะครับก็มีใช้ในกองทัพไทยนะครับแต่ว่าจะเป็นรุ่น ดับเบิลยู นะครับก็คือเป็นรุ่นที่ใช้ตรวจการทางทะเลนั่นเองครับโดยเครื่องรุ่นนี้นะครับสามารถบรรทุกพลร่มได้ ห้าสิบ นายเนาะแล้วก็มีน้ำหนักบรรทุกสูงสุดเนี่ยแปดตันนะครับเครื่องยนต์เนี่ยให้กำลังแรงม้าถึง สองพันหกร้อยสี่สิบห้า แรงม้าครับจำนวน สอง เครื่องยนต์นะครับแล้วก็สามารถทำการบินต่อเนื่องได้ สิบ ชั่วโมงครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปที่นำมาฝากกันในวันนี้เนาะแบบว่าคุณผู้ชมชอบเครื่องบินรุ่นไหนนะครับมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยแอดมินก็ขอฝากให้ทุกท่านนะครับช่วยคอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันนะครับเพราะว่าจริงๆแอดมินเนี่ยชอบอ่านคอมเมนต์ของท่านผู้ชมมากๆเลยครับแล้วก็มีอีกเรื่องนึงนะครับที่แอดมินอยากจะถามท่านผู้ชมเนาะว่าการพูดของแอดมินอ่ะคือแอดแอดมินก็พยายามที่จะบันทึกเสียงให้มันดีนะครับแต่ว่าตอนนี้มันจะมีสองอย่างใช่ไหมคือบางคลิปอ่ะแอดมินก็จะเหมือนแบบอ่านสคริปต์แบบพากย์เสียงเอาเนาะซึ่ง อ่าก็ก็มีหลายท่านเนาะคอมเมนต์เข้ามาบอกว่าเออมันน่าเบื่อแล้วบางทีมันมันฟังมันไม่ลื่นหูนะครับ แล้วก็เนี่ยวันนี้แอดมินก็เลยลองปรับเนาะว่าพูดเหมือนเหมือนเราพูดคุยธรรมดาเหมือนเหมือนเรานั่งคุยกันกับเพื่อนอะไรเงี้ยแบบไหนมันโอเคกว่ากันเนาะแล้วก็ยังไงเนี่ยแอดมินก็สัญญากับทุกท่านนะครับว่ายังไงแอดมินก็จะทำการปรับปรุงเสียงให้มันดีขึ้นให้มันลื่นหูแล้วก็ฟังสบายมากขึ้นนะครับ และสุดท้ายก่อนจากกันเนี่ยแอดมินก็เหมือนเดิมนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านเลยที่เข้ามารับชม Thai Military กันอีกเช่นเคยนะครับ ก่อนจากกันเนี่ยมันก็จะใกล้ปีใหม่แล้วเนาะแอดมินก็ขอให้ทุกท่านนะครับ ประสบแต่ความโชคดีมีชัยเนาะถึงว่าปีนี้มันอาจจะหนักหน่อยเนาะเพราะว่ามันมีโควิดมีอะไรเข้ามาต่างๆ มากมายเนาะยังไงก็ขอฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกันรักษาตัวด้วยนะครับ คือขอให้ปลอดภัยจากโควิดทุกท่านครับ แล้วก็ท่านใดนะครับที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ